รอบนี้มีโอกาสมาเยี่ยมชมโรงงานผลิตทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งผ้าอนามัยซึ่งเป็นโรงงานที่มีคุณภาพมาตรฐานติดอันดับ top ในประเทศจีน และเป็นโรงงานที่เปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปี ชื่อว่าบริษัทเทียนเจียว และตอนนี้เขาก็กำลังจะมาเปิดตลาดที่ไทยด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศรายการผลิตสินค้าต่างๆ ในโรงงานนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นจุดที่แพ็คแพมเพิร์สนะคะ ใส่ packaging แล้วก็ใส่ลังเพื่อที่จะส่งออก แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกแพ็กเกจได้ว่าอยากทำให้เป็นลายไหนรูปแบบไหน นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้มาโรงงานที่จีนที่ใหญ่ขนาดนี้ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ หน้าจอนี้นะคะก็คือ Data ข้อมูลรายการผลิตทั้งหมดของโรงงานว่าวันหนึ่งเนี่ยผลิตได้ทั้งหมดกี่ชิ้น แล้วก็ผ่าน คิว ซี ทั้งหมดกี่ชิ้น ไม่ผ่าน คิว ซี กี่ชิ้นก็จะขึ้นบนระบบหน้าจอนี้เลย ส่วนบอสใหญ่ของโรงงานนี้ก็สามารถดูข้อมูล Data นี้ได้ผ่านมือถือแบบเรียลไทม์ได้เลยค่ะ
โรงงานที่นี่ก็จะผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ตัวเอง แล้วก็ยังรับผลิต โอ อี เอ็ม อีกด้วย
โรงงานนี้แทบจะเป็นระบบเครื่องจักรทั้งหมดแทบจะไม่ใช้แรงงานคนเลยค่ะ โรงงานนี้นะคะใช้ ห้าจี ในการผลิตสินค้า ซึ่งทันสมัยแล้วก็เทคโนโลยีล้ำสมัยสุดๆเลยค่ะ ที่นี่ก็จะได้ใบ certificate ที่ได้มาตรฐานรับรองการผลิตสินค้าด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะจะมี จี เอ็ม พี บี เอส ซี ไอ เอฟ ดี เอ ไอ เอส โอ จี เอส บี แล้วก็ เอ็ม เอส ซี ด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโรงงานด้านนอกนะคะ คือใหญ่มาก และตอนนี้เขาก็กำลังจะพาไปดู raw material ค่ะ
อันนี้ก็เป็น raw material นะคะ ที่เขาจะนำมาใช้เป็นแพมเพิร์สก่อนที่จะเข้าสู่โรงงาน
สำหรับบริษัทเทียนเจียวก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ในประเทศจีน เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคศ สองพันห้า พัฒนาคุณภาพสินค้ามาเรื่อยๆและเติบโตทางธุรกิจในทุก ๆ ปี มีการขยายรายการผลิตจนมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า เขาก็ได้นำทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งผ้าอนามัยแพมเพิร์สเข้ามาวางขายในไทย ภายใต้แบรนด์ Royal Kids ล่าสุดเขาก็มีมาออกบูธที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ด้วยค่ะ และเขาก็มีสาธิตให้ดูว่าแพมเพิร์สของเขาบางมาก และก็สามารถซึมซับได้ดีเวลาใส่นานๆก็ไม่อับชื้น และตอนนี้ทุกคนก็สามารถเข้ามาช็อปใน TikTok Shop ได้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยค่ะ